ที่พักวังเวียงเยอะแยะ
ก้อยเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ค่าห้องหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันใช่ไหม กีบอะ
สองแสนห้า
สอง
ต่อห้อง
สองแสน
ใช่
ห้าหมื่น
สองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้าหมื่นก็คิดเป็นเงินไทยก็ห้องละห้าร้อย
ต่อห้อง ห้าร้อย
คนละสองร้อยห้าสิบ
ใช่ ธรรมชาติสุดๆ ที่พักเยอะแยะ พรุ่งนี้เปลี่ยนเปลี่ยนที่ก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศ บอกถ้าพรุ่งนี้อยากเปลี่ยนที่ก็เปลี่ยนบรรยากาศ
ก้อย
จะพักที่เดิมก็ได้